สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจินดามาชวนทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆกันนะคะ สูตรนี้ใช้พริกแกงเผ็ดของภาคใต้และกะปิกุ้งอย่างดี ใส่หัวกะทิเข้มข้น ทำออกมาแล้วรสชาติเข้มข้น เผ็ดกำลังดี อร่อยมากๆเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมและลงมือทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมมีเนื้อไก่ ครูเลือกส่วนของสะโพกมาทำแกงนะคะ ใครชอบส่วนอื่นเช่นอกหรือขาก็เลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ตัวต่อมาคือหน่อไม้ดอง ก่อนนำมาทำแกงให้นำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กใหญ่ตามชอบเลยนะคะ ตัวต่อมาคือพริกแกงเผ็ด อันนี้คือพริกแกงเผ็ดสูตรของภาคใต้ ที่คนใต้นิยมเรียกว่าเครื่องแกงคั่วนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงจากร้านครัวยายดา ซึ่งเป็นกิจการภายในครอบครัวของครูเองนะคะ พริกแกงครูทำเองค่ะ ไว้มีโอกาสครูจะทำคลิปพริกแกงใต้มาลงให้นะคะ ตัวต่อมาคือกะปิกุ้ง กะปิกุ้งก็เป็นธุรกิจในครัวเรือนที่สืบทอดกันมายาวนานของครอบครัวครูเช่นกันนะคะ เป็นกะปิกุ้งแท้ๆ ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมมันต้ม ไม่ใส่สี เนื้อกะปิจะเป็นสีธรรมชาติของกุ้งแบบนี้เลยนะคะ รสชาติไม่เค็มนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด ทั้งน้ำพริกและแกงต่างๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมตัวต่อมาคือกะทิ ครูใช้กะทิเข้มข้น หรือหัวกะทิสี่ร้อยกรัม ใครใช้กะทิกล่องให้ใช้ห้าร้อยกรัมนะคะ น้ำสะอาด น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส พริกแดงจินดา อันนี้ครูซอยตามยาวไว้โรยหน้าเพื่อเพิ่มความสวยงามให้แกงของเรานะคะ และตัวสุดท้ายคือใบมะกรูด อัตราส่วนครูได้ขึ้นให้ตามหน้าคลิปนี้เลยนะคะ หรือใครจะกดเข้าไปดูใต้คลิปตรงคำว่าเพิ่มเติมก็ได้ ครูได้ลงรายละเอียดต่างๆ พร้อมทั้งแปะลิงก์แฟนเพจครัวยายดา ไว้สำหรับคนที่สนใจจะเข้าร่วมกลุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำอาหาร และต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับพริกแกงใต้และกะปิกุ้งชุมพรของครัวยายดา สามารถคลิกลิงก์นี้เข้ามาร่วมในกลุ่มแฟนเพจครัวยายดาได้เลยนะคะ เมื่อเตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว มาฉีกใบมะกรูด ดึงเอาก้านใบออกทิ้งแบบนี้นะคะ นำกระทะมาตั้งไฟและเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง จากนั้นใส่หัวกะทิลงไปครึ่งนึงค่ะ ไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะคะ เคี่ยวให้กะทิร้อน เริ่มแตกมัน ใส่พริกแกงและกะปิลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วใช้ตะหลิวคนผัดเพื่อให้พริกแกงและกะปิเข้าผสมกับกะทิค่ะ ผัดคนจนพริกแกงกับกะปิเข้าผสมกับกะทิและมีกลิ่นหอม ใส่เนื้อไก่ที่สับไว้ลงไปแล้วผัดต่อไปนะคะ ผัดให้เนื้อไก่และส่วนผสมต่างๆเข้ากัน ผัดจนเนื้อไก่เริ่มสุก ใส่หน่อไม้ดองที่เตรียมไว้ลงไป ผัดและคนให้หน่อไม้ดองโดนพริกแกงและโดนความร้อนทั่วถึงกัน ผัดจนมีกลิ่นหอม ไก่และหน่อไม้เข้าผสมกับพริกแกงทั่วถึงกันแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ให้ใช้ตะหลิวคนแบบนี้นะคะ คนและผัดเพื่อให้พริกแกงเข้าผสมกับน้ำและส่วนผสมต่างๆค่ะ ปล่อยพักไว้รอให้แกงเดือด อาจจะใช้ตะหลิวคนบ้าง แต่ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ รอจนแกงเดือดขึ้นมาอีกครั้ง ไก่และหน่อไม้สุกได้ที่แล้ว ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ใช้ตะหลิวคนเพื่อให้กะทิเข้าผสมกับส่วนผสมต่างๆ ทั่วถึงกัน แกงของเราจะได้มีรสชาติกลมกล่อมค่ะ คนเสร็จแล้ววางพักไว้บนไฟ เพื่อรอให้แกงเดือดขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วใช้ตะหลิวคนให้น้ำตาลละลาย คนจนน้ำตาลละลายเสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้ตะหลิวคนอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ แกงของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ไก่และหน่อไม้สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูปล่อยให้เดือดอีกครั้ง เพื่อให้กะทิที่เพิ่งใส่ลงไปโดนความร้อนเยอะๆ และเริ่มแตกมัน แต่ไม่ต้องให้แตกเยอะนะคะ แกงที่ได้ออกมาจะได้ไม่เสียง่าย สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ตอนนี้แกงของเราสุกเรียบร้อยแล้ว นำใบมะกรูดบางส่วนใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นใช้ตะหลิวคนเพื่อให้ใบมะกรูดโดนน้ำแกงทั่วถึงกัน แกงของเราจะได้มีกลิ่นหอมใบมะกรูดทั่วถึงกันค่ะ จากนั้นรอให้แกงร้อนขึ้นมาอีกครั้ง นำใบมะกรูดที่เหลือมาโรยหน้าแกงค่ะ ครั้งนี้ไม่ต้องคนนะคะ แค่ใช้ตะหลิวกดให้ใบมะกรูดโดนน้ำแกงทั่วถึงก็พอเพื่อความสวยงามค่ะ นำพริกแดงจินดาที่ซอยไว้มาโรยลงไปเพื่อเพิ่มความสวยงามและความน่ารับประทานให้แกงของเรานะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูอีกครั้ง แกงของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ แกงของเราสุกแล้วครูปิดไฟเลยนะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ก่อนปิดไฟครูชิมแกงดูแล้วนะคะ รสชาติอร่อยเข้มข้นกลมกล่อม ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆอีกครั้ง แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ของเรา น่าทานมากๆเลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆมาทานด้วยกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้ครูรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ได้ชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ